5 4 3 2 1 สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xiaolongpao Channel นะครับ
You have one unheard message.
นี่เราฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ย ไปละเริ่มไม่ไหวแล้ววันนี้งงมาก วันนี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง cleansing กันนะฮะ cleansing แบบไหนนะฮะที่เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ผิวมัน และก็เป็นสิวง่ายเนาะคืออี3ปัจจัยเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิวง่ายอยู่แล้วซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะมาเลือก cleansing ตัวที่มันเหมาะกับผิวแบบนี้ให้มากที่สุดเลยนะฮะอ่ะก่อนอื่นนะฮะฝากกด Subscribe ช่องแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับเนาะวันนี้นะฮะเราก็ลงเหมือนเพิ่งออกไปกินข้าวมาฮะก็แต่งหน้าไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เลยถือวิสาสะเดี๋ยวจะมาเช็ดหน้าโชว์กันวันนี้เลยนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมา cleansing ให้ดูนะฮะโดยมี ของอยู่แค่2สิ่งนั่นคือตัว cleansing ที่เปาเลือกใช้นะฮะแล้วก็ตัวสำลีเท่านั้นเองนะฮะตัว cleansing วันนี้นะฮะเปาใช้เป็นของนี่เลย Biore ตัวนี้นะฮะ Biore Makeup Remover 3 Fusion Milk Cleansing นะฮะตัวนี้จะเป็น Acne and Pore Care นะฮะสำหรับตัวนี้ขออนุญาตอ่านตะกี้นี้เลยนะซึ่งตัวนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะจ๊ะแต่ว่าตัวเนี้ยใช้เองแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยนะฮะเนี่ยพอซื้อมา2ขวดเลยจริงๆซื้อมา4ขวดแต่ว่ามันหมดไปแล้วนะคะเพราะนั้นมีจัดโปรโมชั่นอะไรสักอย่างนี่แหละคือลดราคาลงไปเยอะมากแล้วเราก็แบบเห็นของถูกไงเราก็เลย ต้องไปตามมาซะหน่อยนะฮะก็เลยจัดมา4ขวดแล้วก็ใช้มาโดยเรื่อยมาเลยนะฮะซึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปใช้เจ้าอื่นเลยฮะแล้วก็ใช้เจ้านี้มาตลอดข้อดีของเจ้าตัวนี้นะฮะคือมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็เป็นพวกแบบผิวแพ้ง่ายหรืออะไรเงี้ยแล้วตัวนี้มันจะเป็นแบบน้ำด้วยนะครับคือต้องพูดก่อนว่าคนผิวมันผิวแพ้ง่ายเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ remover ที่เป็นน้ำหรือจะเป็นพวกน้ำมันธรรมชาตินะฮะแต่อย่าไปใช้ไอ้พวกน้ำมันที่มันเป็นแบบสังเคราะห์มาเป็นพวกปิโตรเลียมหรืออะไรเงี้ยนะฮะมันจะทำให้ยิ่งผลิตน้ำมันใต้ผิวเรามากขึ้นนะฮะจากเป็นน้ำมันมาบวกกับน้ำมันมันก็ บึงกลายเป็นมันมากกว่าเดิมฮะพอมันผลิตมากกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะเกิดการเป็นสิวอุดตันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะอย่างเวลาตอนเราเลือกตัวพวก cleansing อย่างนี้นะฮะเราควรจะหลีกเลี่ยง5สิ่งนี้เลยนะฮะคือถ้าเกิดเงี้ยเราก็สังเกตดูนะฮะตรงส่วนผสมของเขาอะว่าเขามีส่วนผสมที่ควรหลีกเลี่ยงหรือเปล่านะฮะซึ่งก็จะมีอยู่5ข้อตัวนี้นะฮะก็จะคือห้ามมีน้ำหอมมีแอลกอฮอล์นะฮะมีสีสังเคราะห์นะฮะแล้วก็มีพาราเบนแล้วก็มีตัวน้ำมันนะฮะซึ่ง5สิ่งนี้เราควรจะหลีกเลี่ยงเลยนะฮะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายนะฮะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือตัวน้ำหอมพวกน้ำหอมเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบที่ทำให้เราระคายเคืองได้ง่ายมากๆเลยนะฮะแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยเหมือนกันซึ่ง2ตัวเนี้ยอ่ะมันจะบ่งบอกของเรื่องความระคายเคืองอยู่แล้วส่วนต่อไปนะเป็นพาราเบนพาราเบนเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกตัวสาร สารกันบูดในเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นสารเคมีเนาะ ซึ่งบางคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายแล้วผิวไวมากๆเนี่ย พอเรารับเข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบจึงแพ้ขึ้นมาทันทีนะ ต่อไปก็เป็นพวกน้ำมันนะคะ ซึ่ง ในเนี้ยถ้ามันมีน้ำมันอยู่แล้วอ่ะ พวกเครื่องสำอางที่มีน้ำมันจริงๆอ่ะต้องเป็นพวกน้ำมันแต่ เป็นน้ำมันที่มาจากธรรมชาติ ซึ่งถ้ามันไม่ธรรมชาติเนี่ย ราคามันก็จะแบบซอฟต์ๆลงมาหน่อยแต่เป็นน้ำมันแท้แต่ธรรมชาติราคามันจะสูงเนาะ ซึ่งถ้าเราไปซื้อตามทั่วไปแผงยาทั่วไปนู่นนี่นั่นร้านเครื่องสำอางเงี้ยตัวแพงๆเงี้ยเราอาจจะแบบเกินเอื้อมอย่างตัวเปาเองเปาไม่มีปัญญาซื้อแน่ๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแนะนำใช้แบบน้ำแต่ถ้าเราไปเจอที่มันมีน้ำมันและในราคาถูกๆอ่ะเราต้องทำใจไว้เลยมันเป็นน้ำมันที่แบบไม่ค่อย work อะเป็นสังเคราะห์ขึ้นมาแน่ๆเพราะฉะนั้นนะฮะก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงเพราะถ้าเกิดหน้าเรามันอยู่แล้วเราไปใช้น้ำมันเพิ่มเข้ามาอีกเงี้ยมันก็จะเป็นการแบบเพิ่มน้ำมันเข้ามาทำให้แบบหน้าเรา จึ่งไปเลยอะไรเงี้ยยิ่งกลายเป็นว่าเป็นสิวอุดตันเป็นสิวหัวหนองนู่นนู่นนั่นสิวนั่นสิวนี่ขึ้นมาเต็มอีกนะฮะก็ซึ่งถ้าเกิดเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเลยนะฮะ ซึ่ง5สิ่งนี้นะฮะอ่านดีๆก่อนจะซื้อเลือกซื้อนะฮะซึ่งถ้ามัน work ก็ดีเลยอ่ะตอนนี้นะฮะเราก็จะมาใช้วันนี้ remover ตัวนี้เลยนะฮะ cleansing ใบหน้าของเราซึ่งเราก็ใช้เป็นสำลีรีดข้างแบบนี้เห็นไหม ซึ่งสีขาวโพลนแบบนี้ อ่ะเราก็จะมาเริ่มใช้กันเลยนะฮะ นี่เราฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ย ดูนะทุกคนแผ่นที่1แผ่นที่2นะฮะ แล้วก็แผ่นที่3เนี่ยคือแค่3แผ่นนะฮะก็เครื่องสำอางก็เลือนรางหายไปในพริบตานะทุกคนเป็นไงบ้าง <laughs> นี่นะฮะก็ดูสภาพผิวหลังจากที่ cleansing เสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะมีรอยดำรูขุมขนบ้างตามธรรมชาติอะเนาะ แต่ตัวเนื้อเนี่ยมันดีมากๆทุกคนเราอยากแนะนำมากๆเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่เรา love มากๆตอนนี้เราก็เลยอยากแนะนำตอนนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคนซึ่งเรารู้สึกว่ามันดีแนะนำไปซื้อไปตำนะทุกคนตัวนี้หนึ่งในใจของเปาเปาของเสี่ยวหลงเปาเลยนะจ๊ะวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะถ้าทุกคนอยากให้เปาไปทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ที่ข้างใต้คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ที่ข้างใต้คอมเมนต์เอาพูดอะไรวะงง <laughs> นั่นแหละก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์เอาอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละครับ <laughs> ไปละเริ่มไม่ไหวแล้ววันนี้งงมากบ๊ายบายสวัสดีครับ